โอเคครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นแมปกระโดดในไหมครับ part ที่สองกันนะครับ โอเคก็มาต่อกันเลย อุ๊บ อุ๊บ โอเค
เฮ้ยคุณ
ฮะ
ปิดประตูให้เขาด้วย
ไม่ต้องหรอก
ไม่ผมปิด
อุ๊บ
ผม
อืม
ผมคอยล็อกหลัง
นี่เราใกล้จะผ่านแล้วยังครับ
ไม่รู้อะใกล้จะผ่านแล้วมั้ง
โอ้โห
โอ้โหเขาไปดูน้องหมาใส่ใส่เสื้อแล้วนะโอ้โหคุณมามันมันไม่ใส่เสื้อเลย
โอเคครับ เอาคุณไม่กระโดดเหรอ
ไม่อะผมจะกระโดดกระโดดรับหลัง
โอ้
เอา no oh my gosh
โอ้ไม่ โอ้ย เจ็บเจ็บ
โอ้ ผมไม่เจ็บครับ
เอานี่มันจบแมปทำไมมันเร็วขนาดนี้เลยครับ
ไม่รู้อะ
โอ้ มันเร็วจัด เดี๋ยวเราจะมาต่อเกมที่สองกันนะครับ ต่อเกมที่สองกันดีกว่า
นั่นได้กี่คนครับ
คลิปเดียวในสองเกม โอเค เฮ้ยมันจะได้ไหมเนี่ย โอเค คลิปเดียวในสองเกม
ยังไงอ่ะ
เกมนี้คุณเล่นไม่ได้นะเพราะคุณไม่ได้โหลด
อ้าวขอคุณตัดคลิปแป๊บนึงได้ไหม
มันตัดคลิปไม่ได้
คุณตัดแป๊บนึง
มันคนละแอปกัน
คุณตัดแป๊บนึง
มันตัดไม่ได้
ผมจะถ่ายคลิป
มันคนละโปรแกรมกัน นี่ครับเรียนเลสซิ่งสาม
ปั๊บเนี่ยให้พี่ผมด้วยนะ
เฮ้ยทำไมกดเข้าไม่ได้ โอ้ my god โอเคก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อน
พี่วันนี้
แล้วก็จะถ่ายมาอีกคลิปหนึ่งก็ขอเป็น Real Racing ก็แล้วกันนะครับ